สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องทุกๆ ท่าน มื้อนี้บ่าวโบอยู่ที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง อยู่ที่ตำบลหนองบัว ตำบลหนองบัวเนาะพี่น้องเนาะ อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนั่นเอง ด้านหลังของบ่าวโบพี่น้องเอ๋ย โอ้โห เป็นฉิมหรือว่าเป็นอุโบสถที่สวยงามพี่น้องเอ๋ย เป็นอุโบสถที่เฮ็ดด้วยไม้ทั้งหลังเลยเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด งดงามขนาดเลย เป็นอีกสถานที่ที่บ่าวโบเองก็ถือว่าได้มีโอกาสมาเห็นและก็สัมผัส เดี๋ยวจะเดินไปด้านในก่อนพี่น้อง อ้าว ก่อนอื่นต้องเดินเข้ามาข้างในก่อน โอ้โห งดงามขนาดเลยท่านผู้ชม โอ้ สวยงามอีหลี เป็นไม้ทั้งหลังเลย โอ้ บอกกันเลยว่างดงามแฮง งดงามอีหลี ป๊าด ฝาผนังที่แกะสลักด้วยไม้ทั้งแผ่นเลย โอ้ งดงามแฮง งดงามแฮง งดงามหลาย โอ้ นี่คือความงามของอุโบสถที่แกะสลักด้วยไม้ทั้งหลังเลยพี่น้องเอ้ย หรือว่าเป็นอุโบสถที่มีความงาม ที่มีลวดลายศิลปะแบบล้านนา โอ้ ງົດງາມແຮງພີ່ນ້ອງ ງົດງາມອີ່ຫຼີ. ບ່າວໂບເອງໄດ້ມີໂອກາດມາຢູ່ທີ່ຈັງຫວັດເລີຍ ໄດ້ເຫັນສິ່ງທີ່ຕື່ນຕາ ແລະກະຕື່ນໃຈ ບອກເລີຍວ່າສວຍງາມເລີຍທີດຽວ. ໂຫ ຝັ່ງນີ້ກະງົດງາມແຮງ ຈະເຫັນອົງເຈດີທັງຫຼັງເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ເປັນພາບທີ່ງົດງາມອີ່ຫຼີ. ຄືຄວາມໂດດເດັ່ນຂອງສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ ຫຼືວ່າວັດແຫ່ງນີ້ ຈະເປັນອຸໂບສົດທີ່ແກະສະຫຼັກ ຫຼືວ່າເຮັດດ້ວຍໄມ້ທັງຫຼັງເລີຍເດ້ ທຸກທ່ານເອີຍນະຮະ. ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ຢູ່ທີ່ຕຳບົນໜອງບົວ ອຳເພີພູເຮືອ ຈັງຫວັດເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. พระพุทธรูปหยก โอ้โห เอ๊ะ ถ้าเกิดพูดเรื่องหยก ท่านผู้ชมเอ๋ย พระพุทธรูปนี้อาจจะแกะสลักหยกที่มาจากประเทศพม่า ບ່າວໂບມີຄວາມຮູ້ສຶກແບບນັ້ນເດ້. โอ้โห วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง พระกริ่งเปาเรศเนาะพี่น้องเนาะ ປະຫວັດຄວາມເປັນມາກໍຖືວ່າວັດສົມເດັດພູເຮືອມິ່ງເມືອງ อยู่ที่อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนั่นเอง หรือว่าเป็นวัดภูเรือมิ่งเมือง ชื่อเดิมก็ถือว่าเป็นชื่อพระกริ่งเปาเรศเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งอยู่ท่ามกลางทัศนียภาพของภูเขาที่สวยงาม ໂອ້ ງົດງາມຫຼາຍ. ຝັ່ງນີ້ແຮ່ງງົດງາມ. ດຽວໄປດ້ານບົນຈະເປັນອົງເຈດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
โอ้โห สวยงามอีหลี สวยงามแฮงพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ว่าถาวรมันรู้เรื่องนะ ไม่แต่กฎหมงกฎหมายอย่างเดียวเลย มันเป็น
โอ้โห เป็นไม้ทั้งหลังเลยเด้ ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ บ่น่าเชื่อว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ที่เมืองไทย โอ้ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มาเห็นนำเด้ เชิญเด้อนะ มาที่จังหวัดเลยแล้ว ต้องมาสถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวยงามอีหลี สวยงามหลาย โอ้ โอ้โห งดงามแฮง งดงามแฮง คุ้มค่าอีหลีกับการเดินทางมาในมื้อนี้ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยเนี่ย ท่ามกลางทัศนียภาพอันสวยงามของขุนเขา ที่ขึ้นสลับซับซ้อนกันไปมา ในอำเภอภูเรือจังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปนะฮะ พระเจ้าไภสัชยาคุรุไวย โอ้โห งามหลาย งามหลาย งดงามแฮงทุกท่านนะฮะ บ่าวโบอยากให้พ่อแม่พี่น้องและกะ FC ได้มาเห็นนำ คือจั่งบ่าวโบเห็นเด้ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ฝั่งนี้จะย่างไปหม่องใด เดี๋ยวบ่าวโบจะเดินทางไปสัมผัสเบิ่งก่อนว่ามันคือสิ่งใด โอ้โห แต่ว่าก็มืดมิด โอ้โห โอ้โห ฝั่งนี้งดงามแฮง เป็นวัดที่มีประวัติที่สวยงามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบเองก็ถือว่าได้มีโอกาสมาครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของตัวเองขนาดเลยทุกท่านเอ๋ยนะฮะ อยากให้ FC ได้มาเห็นมาสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาจังหวัดเลยแล้ว อย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ วัดภูเรือมิ่งเมืองนะฮะ อยู่บนถนนหมายเลข 21 เนาะพี่น้องเนาะ ที่มุ่งหน้าเข้าไปตัวจังหวัดเลย ความงามของการแกะสลักเล่าเรื่องราวต่างๆ ผ่านด้วยไม้ทั้งแผ่นเลย สวยงามขนาด มาฝั่งนี้ท่านผู้ชม โอ้ เป็นอุโบสถที่เฮ็ดด้วยไม้ทั้งหลังเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นองค์พระธาตุที่เฮาขับรถมาเหลียวเห็นไกลๆ บอกได้เลยว่างดงามหลาย ฝั่งนี้เป็นอุโบสถที่ยังสร้างบ่ทันแล้วเสร็จ น่าเหลือเชื่อพี่น้องเอ๋ยเนี่ย อุโบสถที่แกะสลักด้วยไม้ สร้างด้วยไม้ทั้งหลังเลย เป็นไม้สักเด้พี่น้องเอ๋ย บอกกันเลยว่าสวยงามแฮง โห ฝั่งนี้ก็งดงาม ฝั่งนี้จะมองเห็นวิวของตัวอำเภอภูเรือ จังหวัดเลย เห็นเป็นคือจั่งกระจกแก้ว ด้านข้างเป็นคือจั่งวอล์กเวย์ทางย่าง บอกเลยว่างดงามหลาย อยากให้มาเด้ อยากมาเห็นและสัมผัสคือจั่งบ่าวโบมา เส้นทางก็สะดวกสบายในการเดินทางมาสถานที่แห่งนี้ โห ฝั่งนี้ก็งดงามแฮง งดงามเกินคำบรรยายเลยเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่ ท่านผู้ชม นี่คือภาพบรรยากาศที่บ่าวโบเอามาฝากต้อนทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือวัดภูเรือมิ่งเมือง อยู่ที่ตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนั่นเอง ภาพบรรยากาศของอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าฉิมที่บ่าวโบเอิ้นนั่นเอง เป็นอุโบสถที่แกะสลักด้วยไม้เนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็สิเป็น โอ้โห องค์พระธาตุ สวยงามขนาด สวยงามอีหลีพี่น้องเอ๋ย ภาพบรรยากาศที่บ่าวโบเอามาฝากต้อนทุกท่าน หวังว่าทุกท่านคงสิมักในคลิปที่บ่าวโบถ่ายทำ สถานที่ที่บ่าวโบไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองจะขอตัวลาไปก่อนแล้วพี่น้อง ก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบ สนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน สำบายดี สวัสดีครับ